บ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยแล้วนี่จะเตรียมพร้อมครับมา รอชมกันนะครับ ขึ้นด้วยขึ้นด้วยรอแป๊บ ไปต้องนั่งขัดสมาธินะครับท่านผู้ชมขาหย่อนไม่ได้ ไม่ต้องยกล้อไม่ต้องออกตัวยกล้อเด้อ ตอนนี้ก็ให้พานสำเริงดำเนินการช่างไปนะครับ หมดแรงแล้วครับพานเริงแรงเลยแรงเลยครับแรงเลย ครับประสบผลสำเร็จเรียบร้อย
ครับผม
จะเอาเงินไปทำอะไรนะครับ
เอาไปชนเหรียญครับ
และลูน่าคลาสสิก
ดูหน้าคลาสสิกครับ
LUNC ใช่ไหม
ครับผม
นู่นน่ะ โอ้แขนหักครับ
ที่มาหาของ ที่ร่างกมอง
ขยอขยแย
เลี้ยง
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พรานหม่องครับวันหยุดครับ มาลองมาดูพานสำเริงครับพานสำเริงวันนี้เป็นไงไปไหนกัน
อ๋อเราจะไปขายของกันครับวันนี้
ไปเที่ยวไหน ฮะ
เราจะไปขายของครับ
นี่ครับทำลายหลักฐานครับทำลายหลักฐานโอ้ สะสมไม่นานครับ
เราออกสักหน่อย
นี่ครับ ไปขายที่ไหนครับ
โอ้ตรงวัดป่าครับ
นี่ครับ
เราจะเดินทางไปขายกันนะครับ
ช่วงนี้ทำไมถึงไม่ขายครับเหรียญคริปโตร่วงนะคริปโตร่วง
ตัวร่วงครับ
โอ้คริปโตร่วงครับถึงขนาดได้ เอาไปขายครับเดี๋ยววันนี้เราตามไปชม การค้าการทำธุรกิจของเราครับช่วงคริปโตร่วงครับ รถพ่วงพรานหม่องครับ มีการผูกมัดรัดตึงกันด้วยครับนี่ บ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยแล้วนี่ จะเตรียมพร้อมครับมา รอชมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขายครับเพื่อที่จะ เอามาบูรณะอาสมครับ ไปไหวไหมนี่ ไปนะ นี่เช็คน้ำมันครับเช็ค การ เช็คความพร้อมครับ เราเดินทางไกลครับธุดงค์แต่เราจะธุดงค์กันไกลนะครับ นี่หัวหน้าใหญ่มาเช็คความพร้อมขี้เกียจไปเข็นกันกลางทางครับ นี่ด้านหลังก็มีพรานหม่องนะครับ เต็มเลยนะ นี่ เรารอชมครับว่าจะได้กี่บาทครับวันนี้ครับ ไปยังพันเรื่อง เอาแมท นี่ อ่ะถือเอาไว้ใส่มา ไปเลยออกเดินท่องพื้นที่นี่ ติดเครื่อง นี่สุดยอด ไปครับเดินทางแล้วครับไป นี่ไปยอกขยแยครับ นี่ครับของเต็มลำเลยครับโอ้โห ใจเย็นใจเย็นครับโอ้โห มาครับ เดินทางสู่ร้านขา ของเก่า ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็แวะเติมน้ำมันให้ รถพ่วงนะครับ นี่ครับ เติมกี่ขวดพันทะเลิง สองเนาะนี่เดินทางไกลครับไปหัวทะเลนี่ กิโลประมาณกิโล นี่พอไหมสองขวด นี่ เติมน้ำมันก่อนครับ ช่วงนี้เหรียญคริปโตร่วงครับต้อง เก็บไปช้อนครับเก็บ ทุนไปช้อนครับ ติดเครื่อง ขึ้นด้วยขึ้นด้วยรอแป๊บ เดี๋ยว โอ้เดี๋ยว เอาไปต้องนั่งขัดสมาธินะครับท่านผู้ชมขาหย่อนไม่ได้ ไม่ต้องยกล้อไม่ต้องออกตัวยกล้อเด้อ ไป เลย นี่ดูท่านั่งผมนี่ครับโอ้โห ตอนนี้ถึงทางแยกนะครับแยกหน้าอบต.เทศบาลนะครับ ไป แรงเลยตะเลิง <laughs> ยาวยาว ตอนนี้เราถึงแยกหนองไผ่แล้วครับกำลังจะมุ่งหน้าไปตลาดหนองปือนะครับ ตรงไปก็เป็นตลาดหนองปือครับ ใจเย็นใจเย็น อ๋อครับตอนนี้เราอยู่ถึงสี่แยก เซเว่นตลาดหนองปือแล้วนะครับ เราจะเลี้ยวขวาไปทาง สนามยิงปืนนะครับสนามยิงปืนมทบ21นะครับ นี่ปล่อยมือด้วยครับโอ้โห เพราะใช้ทางนี้รถจะไม่เยอะครับเป็นทางลัดเลยครับ แรงเลยพัดเลยแรงเลย อ๋อเดี๋ยวพี่กระโดดเนินนะจำเลย นะ ลูกระนาด โอ้โห ถ้ามาเร็วๆกระเด้งเลยเนาะ โอ้โห นี่ นี่ อันนี้ก็ถึงวัด อะไรนะนี่ตะเลือง วัดป่าแล้วครับวัดป่าสัทธารวมเนี่ย เส้นทางจากข้างครับ เส้นนี้ครับ จากข้างใช้เส้นทางเมื่อกี้ครับที่มา อ๋อเลี้ยวขวาไหม อันนี้แยกโรงเรียนบุญนะครับ อ่า เออ <laughs> แยกโรงเรียนเข้าโรงเรียนบุญพัฒนาครับโรงเรียนบุญพัฒนาอย่างหน้าครับ ด้านซ้ายมือก็เป็นโรงเรียนบุญพัฒนานะครับเราก็มาในซอยด้านข้างของโรงเรียนบุญนะครับ อันนี้เป็นวัดป่าสถานรวม ที่จากข้างมา ก่อเหตุการณ์ไว้ครับ ขอไว้อะไรกับผู้เสียไปด้วยครับจากไปด้วยครับ ไป อะไรร้านยุวดีค้าของเก่านี่ อ๋อผมเพิ่งเคยมานะครับเนี่ย ใช่ก็มาไม่ถูกเลยครับ ป้ายบอกตลอดครับ แล้วถึงยัง ถึงแล้วครับถึงแล้ว เพียบเลยครับของเก่าให้พานสำเริงดำเนินการช่างไปนะครับ เดี๋ยวเราคอยดูว่าได้กี่บาทครับ ร้านยุวดีของเก่านะครับ พานสำเริงครับโอ้ เท่าไหร่ครับ ฮะ
600 กว่าบาท
600เท่าไหร่
630
โอ้โห630 บาทโอ้โหขอดูบิลหน่อยครับนี่ โอ้อันนี้คือบิลนะครับ นี่ครับ สุดยอดครับนี่เอาเก็บไว้ให้หัวหน้าดูนี่ฝีมือพรานสำเริงครับ ผู้ทำลายของเก่า ไปครับเดินทางกลับ เก็บดีๆเหรอฟิวหายอ่ะ เสร็จงานแล้วครับเดินทางกลับครับไปพรานหม่องนี่ ไปขึ้นรถ <laughs> ไป ระวังรถออกมาสวนกัน โอ้ขากลับเบาเลยเนาะขี่แรงได้เลยเนาะ พาสำเริงครับ ทำทุนนะครับ เอาไปช้อนเหรียญลูน่าครับลูน่าคลาสสิกครับนี่ เอาไปช้อนเหรียญคริปโตครับมาขายขวดขายของเก่า ลูน่าคลาสสิก นี่ขากลับพิ้วเลยครับตัวเบามากครับ เข้าโค้งด้วย เลี้ยวซ้ายซอย11ครับ โอ้ ไป
แรงครับแรง
นะ
รุนแรงครับรุนแรง
<laughs> ขยอกนิดหน่อยครับ รถใหญ่นะครับแอลรถใหญ่หน่อย โอ้เด็กน้อยขี่จักรยานรถก็ใหญ่เต็มเลยครับต้องระวังกันนะครับซอยมันแคบครับ เพราะซอยนี้เราใช้การ ลัดมาครับเพราะ มันเป็นทางลัดครับ นะครับ เดี๋ยวเลยครับรถกว้างครับรถกว้างพันทองครับ โอ้โหเดินนะครับเดินนะครับ ใจเย็นนะครับ โอ้โหโอ้โห <laughs> เนี่ยข้างหน้าเป็นตลาดหนองปือนะครับ นครราชสีมาครับ โอ้แรงเลยครับเรื่องแรงเลยแรงเลยครับแรงเลย โอ้โหแรงแล้วครับ ไปเลยไปเลยไปเลย เรียบร้อยครับตอนนี้เราถึงที่หมายแล้วครับพานหม่องครับโอ้พานหลอมตัดหญ้าครับนี่โอ้ เรียบร้อยครับถึงที่หมายโดยปลอดภัยครับจบภารกิจครับ สัมภาษณ์พันสำเริงเลย เรียบร้อยครับพันสำเริงเป็นไงครับประสบผลสำเร็จเรียบร้อย
ครับผม
จะเอาเงินไปทำอะไรนะครับ
เอาไปช้อนเหรียญครับ
เดี๋ยวอะไรนะ
ช้อนเหรียญเงินคลาสสิกครับ
ลูน่าคลาสสิก
ตัวหน้าคลาสสิกครับ
LUNC ใช่ไหม
ครับผม
โอ้โหสุดยอดครับทีมงานพรานหม่อง คะยอคะแยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ นู่นน่ะ โอ้แขนหักครับ
ทีมงานหาหม่อง ที่ร่างกมอง
คะยอคะแย
ดอกแร่